โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันกลับฮะ รายการมากฮะ นี่ฮะ นี่เป็นจุดไฮไลท์ที่ก็นิยมถ่ายรูปกันครับ นี่ฮะ เป็นจุดที่ เป็นไฮไลท์เหมือนกันจุดนี้ แสงแดดส่อง